มอ ถึงเขาจะเป็นคนที่ดัง แต่ผมสัมผัสได้ครั้งแรกที่ผมไปทานข้าวต้มปายลุกไปริน แก้วน้ำ จัดแจงจานช้อนทุกอย่างให้เพื่อนให้น้องทั้งที่ตัวเองเป็นคนที่อายุเยอะกว่า ถ้าวันหนึ่ง ชีวิตของนุกปายไม่ได้อยู่บนโลกของเสียงเพลงหรือบันเทิงแล้วเนี่ย ถ้าปายกลับไปเป็นคนธรรมดา ผมว่าผมก็ชอบปายนะ ผมว่าปายก็น่ารัก แต่ณตอนนี้นุกปายใน Love Story ทั้ง3เนี่ย มันเป็นละคร ที่ผมเข้ามา และเป็นละครแห่งความจริงของนุกปายบนเวทีคอนเสิร์ต และเป็นชีวิตเพื่อนจริงๆของเขา ผมดีใจที่ผมได้มีส่วนร่วมด้วยนะครับ และผมก็เอ็นดูปายจริงๆด้วยนะครับผมบอกตรงนะผมเอ็นดูปายมาก ทุกครั้งที่เล่นละครเราไม่ได้ เตรียมอะไรมาเยอะ เราใช้ความรู้สึก อยู่ข้างหลังเรากวนตีนกันเราหยอกกันแต่ผมก็ไม่เคยหยอกปายแบบผู้ชายผมมีแต่แย่เขาว่าปายชอบผู้ชายแบบไหนอะ ปายก็จะบอกว่า ชอบผู้ชายตัวเล็กกว่านะ แล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่ค่อยได้คุยอะไรกับปายเยอะนอกจาก <laughs> ไอ้เต้าบ้าอีเดงตายดีกว่าเพี้ยวเพี้ยวเพี้ยว
โอเค โอเคครับวันนี้ขอบคุณเฮียมากๆครับ
ขอบคุณเฮียครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณรักเหมือนกันรัก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ